ข้าวกลุ่มฉันชอบดู รู้สึกว่า
อุ้ยแดดเข้าหน้าป้า
ก็นะถ้าเป็นคน
จ๊ะเอ๋
แต่ช้านี่
ตามสัญญาค่ะ มาตามสัญญาขนตาสะพรึงมาก แอปก็ดีจริงๆตื่นเช้ามากค่ะวันนี้ดิฉันต้องตื่นก่อนเพื่อน เพราะว่า <laughs> ต้องใช้เวลาแต่งองค์ทรงเครื่องนานกว่าชาวบ้านเขานะคะ
ตื่นเช้าได้กี่รูปแล้ว
ตื่นตั้งแต่ประมาณตี 5ก็ไม่เช้ามากเนาะปกติเราก็ประมาณนี้อยู่แล้ว ตี 5นะคะเพื่อที่จะมา เตรียมตัวใส่บาตร นี่ พระมาเช้ามากค่ะทุกคน ไหนใครตื่นแล้วบ้างเอ่ยวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม วันทำงานของหลายๆคนนะคะ อย่างที่บอกเมื่อวานค่ะเมื่อคืนบอกว่าจะมารีวิวอาหารเช้า เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศก่อน ดูบรรยากาศในร้าน นี
เมื่อ่ที่ฟังโซแมนติดร้านอาหารเลยคราวหน้ามึงมากับโอก็
ป้าวันนี้วันตรุษจีนนะวันไหว้
ไม่มา มันไม่มาแบบเนี้ย
เธอเข้าไปแชร์ไปแท็กให้หน่อย
ซินเจียยุอีซินิฮัวชะ
เดี๋ยวไล่แท็กให้ทุกคนก่อน โอ้ขอบคุณค่ะค่ะเอาเลยค่ะพี่ดีเหมือนกัน
เขาลืมไข่กระทะไปแต่ไม่รู้ว่า
ปุ้ยของปุ้ยอะไรนะ
แบงค์เขาเป็นอะไรซึมจัง
ปุ้ยของเองอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ไม่เหมาะเลย
Face
PACS
PAC เข้าใหม่ดีไหม นี่แล้วก็ปุ้ยเข้าเหรอตะกี้ นี่ค่ะ
แค่ 20 เดือน
ตามสัญญานะคะ
กุมภาพันธ์สิกว่าจะรีวิวของกินหมดแล้วอะ
บอกว่าเช้านี้
อืม
แล้วก็ศิวพงศ์เดี๋ยวนะขออนุญาตแท็กให้ทุกคนก่อน นี่ค่ะ ตื่นมาใส่บาตรตั้งแต่เช้า ในอาหารเช้ามีอะไรบ้างแบงค์
อืม
สั่งอะไรไปบ้าง
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกนี่เป็นร้านอาหารเวียดนามใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะเป็น
ร้านอะไรอ่ะเป็นของเชียงคานเหรอ
เขาเรียกอะไรนะตุ๋ม
ไม่รู้อะ
ข้าวเปียกก็เวียดนามนั่นแหละ
แล้วก็ปลาท่องโก แล้วก็อะไรนะตุงเนี่ยไข่กระทะ
อืม ไข่กระทะ
นี่
ปลาต้องโกะหมดแล้ว
ปลาท่องโกหมดแล้วแต่เขาให้หยิบได้ตลอดใช่ไหม
ใช่สามตัว15 บาท
โอเคมากๆเลยอ่ะ3 ตัวเท่าไหร่นะ
15 บาท
เอาแล้วมาเรามาแค่2 ตัวเองอะปุ้ย
อืม
เราขาดทุนเราต้องไปเอาอีกตัวหนึ่ง3 ตัว15 บาท
ค่อยไปหยิบก็ได้
เหรอ เรามารีวิวอาหารเช้านี่ค่ะของอ้อ ข้าวเปียกอาหารเวียดนาม ปลาท่องโกแล้วก็ ไข่กระทะ ใครตื่นขึ้นมาแล้วค่อยมาดูนะคะ
กูเบื่อหัวหน้า
นี่
กูเขียนเรียนผิด
หน้าก็จะเป๊ะๆหน่อย
หัวหน้าบอกว่ารีบไปเที่ยวเหรอเออ
ทำไมอ่ะ เรามารีวิวอาหารเช้าค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะก่อนจะออกเดินทางไปณอีกจุดหนึ่ง
อีกเป็นเส้นอืด
อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปไหนกันบ้างเธอ
ช่างมัน
ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปสกายวอล์กเชียงคานเราจะไปไหนอีก
กายวอล์ค
สวัสดีค่ะไปบ้านดินคาเฟ่แล้วไปไหนอีก
บ้านดินคาเฟ่ วัดพระพุทธบาท
ไปไหนก็ไปเลย
ภูควายเงิน
ไป วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะคะภูควายเงิน
แล้วก็แก่งคดคู้
แล้วก็แก่งคุดคู้แล้วก็จะไปหาของฝากที่ทุกคนฝากซื้อเมื่อคืนมะพร้าวแก้ว นะคะ เรามารีวิวอาหารเช้าค่ะทุกคนอันนี้คือข้าวเปียกอาหารเวียดนาม นี่
มากเลย
ฮะ
ใส่บาตรละเหนื่อย
อร่อยมาก
อืมน้ำซุปนัวเนาะ
บางคนยังโพสต์รูปไม่เสร็จเลยนะคะ ตื่นมาตั้งแต่
ตีห้า
ตี 5เขียนคิ้วแต่งหน้าเพื่อไปใส่บาตรพระคงตกใจน่าดูแต่ถ้าไม่แต่งอ่ะจะตกใจมากกว่านี้
ใช่ หมาย ถึงป้าอ้อนะ
หมายถึงปลาอ้อใช่ไหม
ถ้าไม่แต่งอ่ะพระท่านจะตกใจมากกว่านี้
อืม ป้าต้มทำเป็นแพงนะ
อร่อยมาก
เราก็บอกแล้วเส้นอืด
ห้อยกินอะไร
รีวิวหน่อย
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกรีวิวลองชิมยังอร่อยยัง
ข้าวเปียกพร้อมไข่ไข่ต้ม
ไข่ตุ้มด้วยนะคะข้าวเปียกไข่ตุ้มอุ๊ยไม่ได้ <laughs> ไหนแบงค์
เหมือนกัน
ข้าวเปียกไข่ตุ้ม คืออร่อยมากค่ะอร่อยจริงๆไม่ต้องปรุงเนาะ
ไม่
ตุงด้วย
หมดแล้ว
หมดแล้วด้วยชามที่เท่าไหร่2
มันแรก
แต่เดี๋ยวตุงจะต่อด้วยนี่ค่ะ นี่เรามีไข่กระทุ
ไข่กระทะ
อันนี้ของอ้อนะ
ที่ยังมันกระเด็นอยู่ตรงนี้
ไปข้างหลังอีกกูก็รู้จักกับแต่งตัวหน้า
นี่ กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนที่จะไปเที่ยวอีกหลายๆที่นะคะ slow life เนาะค่อยเป็นค่อยไป เธอปรุงด้วยเหรอของป้าไม่เห็นปรุงเลยมันอร่อยมาก
ต้องการความแซ่บ
กินโชว์ดีกว่า
เออกินเถอะ
กินโชว์
คนดูกี่คนอ่ะ
นะ
ไม่มี
ล้ำกะ ล้ำขนาดป๋อง หมายถึงคนอะไร
คนดูสามคน
ไม่มีกระเทียมให้เลย
เดี๋ยวเขาตื่นมาดูเองมาตามเขาเรียกว่าอะไรตามสัญญาที่เมื่อคืนพูดไว้นะคะว่าเดี๋ยวจะมารีวิวอาหารเช้ายอดฮิตที่เชียงคาน ที่มาเชียงคานก็เพื่อหวังที่จะลงจากคานเดี๋ยวเราจะไปขอพรที่ไหนนะ พระเจ้าทันใจ
วัดป่าโนนสะอาด
วัดป่าโนนสะอาดมีพระเจ้าทันใจเขาเรียกว่าอะไร
หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจ
จะไปขอท่านอยู่ยังไม่รู้จักชื่อท่านเลย
เดี๋ ยวเราจะกลับไปภูเรือนะคะเราจะเที่ยวที่เชียงคานให้เสร็จก่อนแล้วเราก็จะกลับไปภูเรือเราจะไปวัดป่า โนนสะอาดนะคะไปขอพรกับ หลวงพ่อทันใจ
โอ้ย
อุ๊ยกล้องจะคว่ำ นี่ หวังที่จะลงจากคานนะคะมาเชียงคานต้องลงจากคานให้ได้ปีนี้ <laughs> อร่อยมากข้าวเปียก อันนี้มันเป็นโรงเรียนหรืออะไรในตรง นี่ก็วัด
มาจะให้รูปหนึ่ง เหนื่อย
ถ่ายรูปกัน เดี๋ยว
ป้าเอาหัวหลบเข้ามาในแดดเออ พอ
เอ
อ่ะ
เอาไหมฝั่งนั้น
พอแล้วเอ้า
เดี๋ยวเผื่อใครตื่นมาดู
เอาพอแล้ว
มาสิ
เรามารีวิวอาหารเช้าที่เชียงคานค่ะทุกคน
ทำไมปังจัง
อุ้ย
เรากินข้าวเปียก
เอาเร็ว
อาหารเวียดนาม
หนึ่งสอง
แล้วก็ปาท่องโก๋จิ้มนม
หนึ่งสอง
คือยอดฮิตนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะทำไมหนึ่งสอง หนึ่ง เสียดายของไม่เสร็จ
ฮะนี่ยังไม่เต็มอีกเหรอ
แบงค์เหมือนมันง่วงอยู่เลยอ่ะ
กูง่วงนอนตอนเนี้ย
แม่แอลเนอร์
เมื่อกี้รอป้าเมื่อกี้รอป้ากูจะไปหลับที่นอนอยู่แล้วตอนป้าทำผม
เชียงคาน ฮะ
โอ้ยปังมากเลย
ใช่
เธอก็ปัง
อาหารเช้า เป็นข้าวเปียก อาหารเวียดนามมีไข่กระทะ มีอะไรอีกนะ
รอก่อนนะเม้นๆกันไปก่อนไม่ว่างตอบ
มีหลายอย่างเลยนะ
ปาท่องโก๋
แต่เราไม่นั่น
เพราะว่า บาทก็เพิ่งใส่
ไข่กระทะร้านไหนอะ
ต้ม
ข้าวก็เพิ่งกิน
ตรงไข่กระทะร้านไหน
เอาเข้ามาให้
ฮะ
สั่งเลย เธอก็สั่งไม่ให้เหรอ
อ้าว สั่งฉันสั่งไปก่อนหน้า
เนาะ
บรรยากาศที่ร้านนะคะ
บอกน้องเขาดีกว่าครับ น้องครับ อ่า ไข่กระทะยังขาดอยู่หนึ่งที่อะ
ใครยังไม่ได้ ปุ้ยเหรอ
แบ่ง
เอ้า ขาดได้ไงอ่ะ
ก็แบ่งให้พวกป้าก่อนไง
เอาของพี่ไปก่อนดิ เอาแบงค์กินก่อน เดี๋ยวแบงค์ขาดตอน เพราะเดี๋ยวกว่าพี่จะกินในนี้เสร็จมันก็จะเย็นพอดีเร็วๆ นี่ไข่กระทะค่ะทุกคน
เธอหยอกสอบยัง
อร่อย ยังไม่เหยาะอะไรทั้งนั้น ฉันยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
นี่ปาท่องโก๋
ไหน ปาท่องโกรีวิวปาท่องโก
ข้าวเปียก
ลุยๆเลยค่ะ พายุกินอร่อยมากทริปเนี้ย คือพายุไม่ห่วงแล้วนะคะ เรื่องกินเรื่องใหญ่
ไปอยู่ฝั่งนั้นด้วย
กินไม่ห่วงหุ่น กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นจังมันไปลดบอลลูนเอา
ผู้ชายต้องหลบมุมข้างในเนอะ
ตกลงมาข้างในมันดูสายตามันก็ไปเรื่อยสายตาก็ไม่ได้เรื่อง
กินก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปเที่ยวที่อื่นๆเดี๋ยวจะมารีวิวนะ
ทำไมจิกเอาเพื่อนเราเหรอ
โอ้อีดอก
ใช่ไหม
อุ้ย
ผัวทั้งเมีย
ขนาดไปหัวแล้ว
เออ ไม่ใช่ทั้งสองคน
บ๊ายบาย